โอ้วันนี้ผมค่ำเลยนะครับ วันนี้รับออเดอร์ไว้หลายออเดอร์มาก มัวแต่จัดออเดอร์ส่งให้ทางลูกค้านะครับ ก็เลยเนี่ยเราจะไปดูปลาหมอสีกัน ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงแล้ว <laughs> ไม่รู้จะมีปลาหมอสีให้ชมไหมสำหรับอาทิตย์นี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะรีบไปกันนะ โอ้วันนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างช้ามาก กลัวจะไม่ได้ปลาหมอสีสวยๆให้ ให้ชมกันเนี่ยสิ ร้านพี่เอก อ๋อ ร้านพี่เอก ยังอยู่นะครับ อ๋อ พี่เอกยังอยู่ด้วย อ๋อ พอได้มีได้มี สวัสดีครับพี่เอก
ครับผม
โอ้โห ปลาหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ปลาเลยที่เราถามได้
มีปลารุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ สี่นิ้ว ห้านิ้ว ตัวเท่าไหร่ครับพี่ มีเท่าไหร่บ้าง
ประมาณสามร้อยสามร้อยห้าสิบ
ชุดนี้เหรอครับ
ครับผม
สามร้อย สามร้อยห้าสิบ
ในชุดนี้ร้อยแปดสิบ
อ๋อ ชุดนี้ร้อยแปดสิบ แล้วชุดหน้า
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่ง โอ้ย ร้อยแปดสิบก็โอเคนะ
พอได้ครับพอได้
อืมพี่เอกว่าหัวได้
รายละเอียดพอได้
รายละเอียดก็พอได้เนี่ย อันนี้ร้อยแปดสิบบาทนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้ เดี๋ยวให้ดูอีกสัก ตัว อุ้ย อุ้ย เร็ว แข็งแรง โอ้โห ดีด เป็น flower horn แดงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มีให้เลือกเยอะเลย นึกว่าจะไม่เห็นปลาซะแล้ว <laughs> มาค่ำวันนี้
ครับผม ไปไหนพี่จะถามได้
ตัวอะไร
ครับร้อยสามร้อยห้าอันนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบตัวนี้ก็สวย ปึ๊บ นี่ ปลาแบบนี้สามนิ้วนะพี่เนาะ
ครับประมาณสามนิ้วครับ
ประมาณสามนิ้ว
สามนิ้วถ้ารวมหางก็สามนิ้วครึ่ง
รวมหางสามนิ้วครึ่ง
อันนี้เท่าไหร่นะ
อ่านั่นร้อยเดียว
อืม เดี๋ยวผมให้ดูตัวสามร้อยห้าสิบด้วยแล้วกัน ปึ๊บ
ร้อยแปดสวย
ตัวสามร้อยห้าสิบด้านในก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ หัวเป็นลูกเลย
สีมันถอดแล้วไงมาตั้งแต่หกโมงเช้า
อ๋อ <laughs> พี่เอกบอกสี
สีมันดรอปไปหมด
drop หมดแล้วนะครับ เพราะว่าปลามาตั้งแต่หกโมงเช้า อืม สีถอดหมดเลย มาแต่เช้าเรามาเจอปลาเย็น นู่นนู่นอีกตัว สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับร้านพี่เอก มีให้เลือกเยอะอยู่ ร้อยแปดสิบก็สวยนะ อ่า ในถุงก็มี สามร้อยห้าสิบ มีให้เลือกเยอะเลย
สวยหน้าสั้น
อ๋อ น่าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ มาชมข้างในกันต่อนะครับ อ่า กลัวไม่มีปลาเลย เกือบกลัวจะมาไม่ทัน จี บี เป็น Flower Horn นะครับ Flower Horn ลอกตัวนี้ ด้านหน้า ด้านหน้ารู้สึกจะ ไม่มีปลาแล้ว เย็นไปหน่อยนะครับ ไม่เหลือเลย มาชมข้างในกัน เก้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้มีราคาบอกนะครับ นี่ เก้าร้อยห้าสิบ เป็นปลา Flower Horn โอ้ ผมว่ารายละเอียดสวยนะ อ่า หัวใหญ่ทรงสั้น มีมุกโปรยทั้งหัวทั้งหน้าหมดเลย เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ปลาไซส์โดยประมาณนะ โดยประมาณน่าจะประมาณ สี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้ว สี่นิ้วครึ่งได้นะครับ ตู้ล่าง Flower Horn แดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านข้างกัน อ๋อ วันนี้จะเป็นโซนนี้จะเป็น Flower Horn หมดเลย แล้วก็ปลาค่อนข้างจะสวยด้วย ปลาหัวค่อนข้างดีแล้วก็แดงเลยนะฮะ ราคาน่าจะไล่เลี่ยกันนะครับ เรทเก้าร้อยห้าสิบนี่แหละผมว่า เนี่ยด้านบนก็น่าจะเป็นชุดเดียวกัน ชุดเดียวกันทั้งนั้นเลย โอ้ เก้าร้อยห้าสิบตัวนี้ ถ้าเป็นราคานี้นะ โอ้ เป็นกำฟ้ามุกโหด อืม ราคานี้จะใช่ไหมเนี่ย ผมไม่มั่นใจเรื่องราคานะ แต่ติดตู้ไว้ เก้าร้อยห้าสิบ แต่ไม่มั่นใจเรื่องราคาเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นปลาเพิ่งมาลงหรือว่าปลาราคานี้เลยก็อาจเป็นไปได้ทั้งคู่ อ๋อ ตัวนี้ ลักษณะทรงปลาเป็น Flower Horn นะครับ แต่ว่า ท้ายเครื่องอ่ะเป็นเหมือนกำฟ้าเลย แต่เป็นกำฟ้านี่แหละตาขาวด้วย แล้วก็ด้านล่างกำฟ้ามุก เหมือนพี่เขาจะใส่ฮีเตอร์ทุกตู้เลยนะฮะ น่าจะปรับอุณหภูมิช่วยเร่งปลานะครับ เพราะว่าอุณหภูมิอาจจะสวิงหรือเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะฝนตกปลา drop ใส่ฮีเตอร์คุมไว้หมดเลย หกร้อยห้าสิบ ตัวนี้ใช้ได้เลย อืม ตัวต่อมาก็ Flower Horn โอ้ ทรงเหมือนกันหมดเลยนะครับ สวยนะชุดนี้ Flower Horn สวยนะครับอาทิตย์นี้ แล้วก็ rate ราคานะ เดี๋ยวผมให้ดูราคา ถ้า rate เดียวกันเนี่ย เขียนไว้หกร้อยห้าสิบตู้นี้ แล้วก็หกร้อยห้าสิบตู้นู้น แต่ขั้นตัวนี้นะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็น rate ราคาเดียวกันนะ อืม โอ้ สามร้อยห้าสิบ สำหรับ จี บี Flower Horn นะครับ เนี่ย ด้านล่าง หกร้อยห้าสิบ ทั้งนั้นเลย เรทราคาใกล้เคียงกัน อ่า อย่าง เอ่อ ตัวนี้ เก้าร้อยห้าสิบ แฮะ เออ แต่ตัว เก้าร้อยห้าสิบ ก็สวยนะ รายละเอียดเรื่องมุกเขาจะดีกว่าตัว หกร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเราสังเกตกันดีๆเนี่ย เรื่องมุกจะสวยกว่าตัว หกร้อยห้าสิบ ปลาที่ดูแล้ว <laughs> ดูมองๆดูแล้วคงเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดแหละครับ แต่ว่าคัดเรื่องมุกนะ ทรงมุกสวยก็จะ เก้าร้อยห้าสิบ ทรงมุกแบบว่าเกลี้ยงๆแดงอย่างเดียวก็ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวเนี้ยไม่อยู่แล้ว อ้าว ตัวนี้ พันห้าร้อย นะครับ ยังอยู่นะ ใครสำหรับชอบปลา จี บี นะครับ ตัวนี้ลอกเคลียร์หมด เกือบเคลียร์ใกล้หมดแล้ว แปดร้อย ตัวนี้ กำฟา หัวใสกิ้งเลย ออกทรงคลาสสิกนะครับ แปดร้อยบาท นั่นแสดงว่าตัวนี้ก็คงไม่ใช่ หกร้อยห้าสิบ อาจจะเป็น เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ โอเค ไปต่อข้างในกันต่อ โอ้กำลังปิดร้านพอดี <laughs> เออ ไปเดินข้างในวันนี้รับออเดอร์ลูกค้ามาเยอะ หาของให้เขา อันนี้ร้านพี่เปิ้ล ตัวนี้น่าจะเป็นลอกนะ ใช่ เป็น จี บี กำฟ้าลอก อืม ตัวนี้ออกคลาสสิกแดงเหลืองนะครับ เรทพี่เปิ้ลอาทิตย์นี้เท่าไหร่หนอ ไม่มีราคาติดไว้เลย พี่เปิ้ลก็ไม่อยู่ด้วยนะ วันนี้น่าจะเป็นพี่โอดูแลให้ เห็นพี่โอกำลังปิดร้านไล่ปิดร้าน อืม ตัวนี้ก็ใสๆเกลี้ยงๆ <laughs> มีรหัสแสดงว่ามีการจองไว้แล้วนะครับ นี่นะฮะ เบอร์สี่ มีการติ๊กจองปลาไว้แล้ว ร้านพี่เปิ้ลจะเป็นกำฟ้าทั้งนั้นนะครับ เป็นก็พวกจะพวก เอฟ สอง นะครับ สีค่อนข้างดีส่วนตู้บนพี่เปิ้ลติดไว้ประมาณ เอ๊ะ แต่มีรอยลบราคานะครับ ราคาเดิมเขียนไว้ สองพันห้าร้อย แต่มีรอยลบแล้วนะ น่าจะไม่ใช่ละ เดี๋ยวผมให้ดูถ้าด้านบนแบบสวยๆก็ อ่า อาจจะเป็นคู่นี้เนี่ยสังเกตว่าโดนลบราคาหมดเลยนะเนี่ย จะมีฝั่งนี้อยู่ที่มีราคานี่ สองพัน อ่า นี่เจอ สองพัน แล้ว ขายไปแล้ว สองพัน ก็ขายไปแล้วด้วยอืม ยังไงปลากำฟ้าก็ยังพอมีราคาพอสมควรนะครับ ราคาเขาก็ยังแบบว่า เออ น่าทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็ขายไปแล้ว สองพัน เอ๊ะ ตัวนี้ไม่น่าใช่นะ ตัวนี้น่าจะมีการขายไปแล้ว แล้วตัวใหม่มาลง ส่วนร้านพี่ติ๊งก็ อ๋อ พี่โอเปิดให้คืน โอ้ ของพี่ติ๊งเป็นปลาเล็กนะครับ อ๋อ พี่โอบอกว่าเป็นปลาเพิ่งมาเติมไซส์เล็กเลยนะ ไซส์สองนิ้วนะ ผมว่า ประมาณนะ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ
แถวกลางแถวบนสี่ร้อยไม่เกินห้าแถวกลางแถวล่าง สี่ร้อยไม่เกินห้า
ปลาไซส์เล็กมากนะครับ ประมาณรวมหางสองนิ้วนะ แต่หัวขึ้นหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ อย่าถามพี่โอให้ นี่อย่างตัววิ่งโชว์อย่างเงี้ย ตัวประมาณสองนิ้วเองนะครับ โอ้ เขียนไว้ว่ากำฟ้า <laughs> จริงๆ น่าจะเขียนราคาไว้ด้วยนะเนี่ย ท่านผู้ชมจะได้เห็น ตัวนี้ เอฟ สอง นะครับ สวยเลยแหละ ทรงคลาสสิก มุกโปรยทั้งตัว ตาขาวด้วย อืม แดงๆทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่ ตัวเล็กๆสองนิ้วหัวเป็นลูกแก้วเลยนะ Flower Horn ร้านพี่ติ๊งค่อนข้างจะสวยมากนะฮะ ใช้ได้เลย หาปลามาลงก็สวยๆทั้งนั้นเลย ตัวเล็กๆหัวเด้งๆ นี่ตัวนี้หลบอยู่ ดูเทียบกับตัวกองครับ กองน่าจะเป็นกองเบอร์เล็กนะ <laughs> ตัวเล็กกว่ากองอีก ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวผมเดินออกไปถามกระซิบถามพี่โอสักหน่อย เดี๋ยวแจ้งราคาให้นะครับ ว่าไซส์สองนิ้วหัวเด้งๆเนี่ยขายอยู่เท่าไหร่ ของพี่โออยู่ร้าน งั้นเราก็ไปปิดคลิปที่ร้านพี่โอเลยแล้วกันเนาะ ถามตัวหัวเด้งด้วยเท่าไหร่ สวัสดีครับพี่โอ
ครับ
ปลาร้านพี่ติ๊งหัวเด้งๆเมื่อกี้ตัวเท่าไหร่พี่สองนิ้วอ่ะ
เอ่อราคาเริ่มต้นเหรอครับแกเปิดอยู่ที่สองร้อยสองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบอืม
ครับไม่เกินสามร้อยห้าสิบครับเพราะว่า
ไม่เกินสามร้อยห้าสิบ
ใช่ครับปาล์มเพิ่งมาลงครับแต่เป็นปลาเกรดชุดนี้ราคาต้นทุนแรงหน่อยแต่ว่า
อืม อ๋อยังว่าสวย
ครับแต่หัวมัน drop ผมเพิ่งเอามาเมื่อตอนบ่ายสองนี่เองครับไปสองไปสามนี่เองได้อีกสักวันสองวันครับจะจะขึ้น
อืม วันสองวันน่าจะเต็มฟอร์ม
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้มันยัง drop อยู่ครับ
อันนี้กำฟ้าทั้งนั้นเลย
จ้า ครับผม
ให้กินหนอนแดงด้วย
จ้าวันนี้มีหนอนสด
โอ้สีดีนะพี่เนาะ
ครับวันนี้มีหนอนแดงสดครับ
ทั้ง ทั้งสีทั้งหุ่นดีเลย
อันนี้ตัวเมียเพิ่งได้มาโอ้เสียดายไม่ไม่งั้นจะให้ดูเทคเทคแดงเอ่อไข่แล้ว
เค้กแดงไข่แล้ว
ค้าไปแล้ว
อ๋อ ลูกค้าเอาไปแล้วอ๋อ
ใช่ปลาถึงมามาเมื่อตอนบ่ายลูกค้าไปแล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นตัวเมียตอนนี้ไข่มาสี่รอบแล้ว
อืม ตัวนี้ไข่สี่รอบตัวเมีย
ครับผม มีหัวด้วย
อืม ตัวเมียหัวโหนก โอ้ที่นี่ได้กินหนอนแดงกันเลย
ครับผมมีของสดครับตรงนี้
อืม
ตรงนี้มีของดี
<laughs> โอ้ตัวนี้ก็สวย short body
<laughs> ครับ
อืม หัวโป้งๆเลย
ตัวนี้ตัวนี้เอ่อ test เชื้อแล้วแต่
short
ว่าได้น้อย
short body เหมือนกัน อ๋อ test เชื้อติดแต่ว่าติดน้อย
ครับ ครับได้ได้แค่หลักสิบครับ
หลักสิบอืม
ครับยังมีประสบการณ์แผลเต็มตัวอยู่เลย
แผลเต็มหัวด้วย
ครับผมเต็มตัวไถไถมาเต็มที่เลยครับ
<laughs> ไถมา
ครับผม ลองดูได้ครับผมอ่าปลายังไม่ได้มาเติมครับพอดีพี่เปิ้ลกันไม่สบาย
<laughs> อืม อ๋อ พี่เปิ้ลไม่สบายโอ้ยังว่าไม่เจอพี่เปิ้ล
ครับผม ครับ
โอเค พี่เปิ้ลไม่สบาย
ก็เลยวันนี้วันนี้วันนี้อยู่คนเดียวเลยไม่ได้เอาปลามาเข้าครับ
ว่าแล้วผมสันนิษฐานถูกว่าพี่โออยู่คนเดียวควบสามล้าน
ครับ ครับผม
<laughs> มีเชื้อแปดร้อยห้าสิบอืม
ไม่ถึงหรอกครับอ่าเราแปดร้อยห้าสิบขายไปแล้วตัวนี้ตัวนี้ห้าร้อยก็ปล่อยแล้วห้าร้อยหกร้อยก็ปล่อยแล้ว
พี่ ห้าร้อยหกร้อยก็ปล่อยแล้ว
ครับมันได้น้อยครับเชื้อมีเชื้อได้น้อยนะครับ
อ๋อ อ๋อติดน้อย
ใช่ครับเทกับนกแก้วมา
พี่ตัวนี้พอจะบอกราคาได้ไหมเผื่อผู้ชมเขาสนใจ
อ๋อราคาแปดร้อยขึ้นไปครับ Zing's Day
Zing's Day แปดร้อยนี้ขนาดหน้าร้านพันกว่าบาทนะเนี่ย
ครับผมให้ได้เลย
บอกเลยนะครับมาร้านพี่โอบอก Zing's Day นะแปดร้อย
มีครับไม่ได้มีแค่นี้
<laughs> อ๋อ
มีแอบอยู่ตรงห้องที่ลงอีกเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ
อ๋อ มีแอบไว้อีกอ๋อ
ใช่ครับสเปคแดงๆอย่างนี้ครับมี
อื
ครับถ้าชอบมาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูได้
ม โอเคเลยเนี่ย
จ้ะราคาพิเศษครับไม่ต้องห่วง
นี่นะครับก็ถ้าใครมาก็มาบอกเลยนะ
จ้า
มาจากช่อง Zing's Day นะ
ครับ
นี่หน้าร้านพันกว่าบาท พี่โอบอกว่าแปดร้อยได้เลย
ครับ
อืม ขอบคุณมากเลยครับพี่เนี่ย
นี่ก็ก็ปลาลอกก็แถมมา <laughs> อ่ามาเลยครับไม่ต้องห่วงมาเลยเดี๋ยวหาให้ได้
<laughs> โอเคเลย อ่า โอเคเลยพี่โอการันตีให้เดี๋ยวหาให้ได้
จ้า ครับ
ขอบคุณมากเลยพี่ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ก็ปลาหมอสีน่าจะจบแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ ฝากกดติดตามกันด้วย วันนี้มาค่ำมากก็ต้องรีบมาถ่ายให้นะ เพื่อท่านผู้ชมทุกๆท่านก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ